สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ที่เคารพรักและก็คิดถึงทุกท่าน สำหรับมื้อนี้ Underground Devil <laughs> เป็นชื่อช่องของผมนะครับ Underground Devil แล้วคนถามว่า แปลว่าหยังล่ะว่าซั่น Underground นี่แปลว่าใต้ดินครับ ปีศาจ Devil นี่ก็แปลว่าปีศาจนะครับ Underground Devil ก็ว่าปีศาจใต้ดินวันเถาะ คันเป็นบ้านเฮาก็เว้าไปกับผีโพงว่านะ <laughs> อันนี้แปลแบบธรรมชาติพื้นบ้านนะครับ Underground ใต้ดินกับดิน ก็คือว่าผีโพง Underground Devil ว่าผีโพง จักแม่นบ่แม่นดอก ผมก็แปลไป ผมก็บ่ได้เก่งปานนั้นภาษาอังกฤษ พอเว้าได้ก็งูๆ ปลาๆ คุยกับฝรั่งก็พอรู้เรื่องอยู่ ก็บ่เก่งดอก ก็มื้อนี้ก็ขอเปลี่ยนแปลงสถานที่ครับ พามาเบิ่งสวนมะขามหวาน ไฮ่มะขามหวานล่ะ มะขามมันก็สิมีเทิงมะขามหวาน มะขามส้มเนาะครับเนาะ ที่เห็นนี่เป็นของทางครอบครัวนะ ผมก็บ่เป็นเจ้าของดอก เป็นชื่อของเพิ่น <laughs> ผมบ่มีหยังจักแนวเลยเดี๋ยวนี้ ก็ว่ากันไปเนาะ มีหน้าที่เฮ็ด ที่เห็นอยู่เนี่ยส่วนใหญ่นี่ก็สิเป็นมะขามส้มครับ แต่ว่ามะขามหวานก็มีครับ แทรกๆ กันอยู่ นี่ก็พามาเบิ่งเนาะ งามๆ เบิ่งเพลินๆ ตาครับ นั่นก็เป็นภูเขาสูงๆ ความสูงของภูเขานี่อยู่ประมาณ 300 เขาเอิ้นว่าเนิน 300 นะครับ ประมาณนั้น เบิ่งด้วยสายตาจากประสบการณ์ 300 กว่าๆ เทิงๆ ก็สิเป็นสำนักสงฆ์ ฝั่งพุ้นนี่ เลื่อยต้นไม้ใหญ่ๆ ดำๆ ไปนะ ก็สิเป็นถนน ถนนลาดยาง ถนนใหญ่ สายหล่มเก่า หล่มเก่าวังสะพุงเนาะครับเนาะ ผู้ใดเคยผ่านมาก็สิผ่านไปพุ้น ทางพุ้น ผ่านไปทางพุ้นสิเป็นถนนลอยฟ้านะครับเนาะ ก็สิเบิ่งให้เบิ่งเทิงฝั่งที่เป็นของเพิ่น เพิ่นก็ปลูกข้าวโพด หน้าที่ของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดไป ตามวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา ผมก็มาอยู่นี่ก็หลายปี แล้วก็เออร์ลี่ออกมาก็ปี 60 แล้วก็มาปลูกสวน เป็นมะขามหวานกับมะขามส้มนี่แหละ แต่ว่าฝั่งพุ้นเป็นของมะขามหวานโดยตรงครับ อันนี้มะขามส้มกับมะขามหวานปนกัน ก็ 6 ปี 7 ปีแล้ว ออกมา ก็บ่ ตอนหลังมาก็บ่ค่อยได้เมื่อยปานใดครับ 2-3 ปีแรกนี่เมื่อยอยู่ 2-3 ปีหลังนี่เริ่มเบาลงมาแล้ว อายุก็หลายขึ้นเนาะ มานี่บ่มีหยังหรอกครับ ก็อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง สำหรับคนต่างจังหวัด จังหวัดอื่นที่บ่เคยเห็น เป็นจั่งใดสวนมะขามหวานเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซี้แหละครับ นี่เห็นสภาพนี่แหละ เป็นเนินๆ ก็มี พื้นราบก็มีเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือต้นไม้หัก ถามว่าเป็นหยังจั่งหัก ก็ย้อนว่าพายุฤดูร้อนเข้ามาครับ ว่าหั่น นำเอาเนาะครับเนาะ พุ้นก็แม่น ยังอีกหลายครับ หักไปหลายต้นอยู่ พุ้นไกลๆ พุ้นนะ แฮงคัก นี่ต้นสักนี่ปลูกไว้ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2500 คันจำบ่ผิดน่าสิประมาณปี 51 นะครับ นี่แม่นบ่ ประมาณ 47 48 ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น นี่แหละครับชีวิต อยู่กับธรรมชาติ อากาศดีครับ อากาศบริสุทธิ์ พามาเบิ่ง นี่ก็สวนข้างๆ เป็นของเพิ่น อันพุ้นก็ของเพิ่นครับ อันนี้ก็บ้านคน ฝั่งที่เห็นทางพุ้นนี่คือทางหล่มสัก ฝั่งหล่มสักสิอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ แล้วพี้ มาพี้นี่น้ำหนาวสิอยู่ฝั่งพี้ครับ ทางพี้ก็อำเภอภูหลวงครับ ต่อไปทางพุ้นกับหลังภูหลวงไปก็เป็นวังสะพุง ส่วนฝั่งทางพี้นี่มันด่านซ้ายครับ อำเภอด่านซ้าย ถ้าเป็นหลังเขาหลังเนินนี่ไปนี่สิเป็นทับเบิกครับ ทับเบิกก็อยู่ห่างจากนี่ประมาณจัก 20 กว่ากิโลเท่านั้นล่ะ บ่ไกล เบิ่งกันเพลินๆ นะครับ สบายตา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังสิอัปเดตมาเบิ่งหลังจากที่เป็นดอกเป็นหยังมา สิพามาเบิ่งว่ามันเป็นดอกแบบใด มันสิได้หลายหรือได้หน่อย จั่งมาเบิ่งกัน หลังจากที่ปีที่แล้วนี่แทบสิบ่ได้หยังเลยครับ ได้มะขามส้มไปสี่กระสอบ <laughs> สี่กระสอบปุ๋ย <laughs> แกะมื้อเดียวก็แล้วครับ บ่ได้หยังเลย บ่เป็นหยังครับ ถ้าเบิ่งปีนี้ ได้อายุมันแล้วว่าซั่นครับ ว่า 6-7 ปีนี่สิได้เต็มที่แล้วว่าซั่นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุข ร่ำๆ รวยๆ ครอบครัวอบอุ่นกันทุกคนเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อ ช่องผมคนเบิ่งน้อยโพด คันคนเบิ่งหลายก็สิได้มีแฮงใจไปซื้อของดีๆ มาเฮ็ด ให้มันมาตรฐานกว่านี้เนาะครับเนาะ ต่อไปก็สิเอาคลิปออกมาอีกไปเรื่อยๆ แล้วแต่สิคิดอันใดออก สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ